เอาออกตัวได้ครับ โอ้โหไม่ไหวครับโอ้โหลื่นครับ แรงเหลือแต่มันลื่นครับโอ้โหเอาสู้สู้ โอ้โห ยังไม่ได้ครับ โอ้ยเสียงลั่นเลยครับ สุดๆเลยครับคันนี้ แมคโครสุดเอื้อมครับนะฮะก็เลยดันตูดได้น้อยครับถ้าแมคโครไม่สุดเอื้อมนี่คงจะช่วยดันขึ้นแน่นอน โอ้โหเสียงนี่สุดๆเลยคันนี้ครับ อ้าว ก็วิ่งถอยใกล้ๆนะครับแต่ต้องบอกว่าทางนี่โอ้โหสุดโหดเลยครับดูดิฮะ ดูทางเลยครับสุดยอดจริงๆงานนี้ต้องโฟวิลเท่านั้นครับ ขับสองสู้ไม่ไหวแน่นอนครับ ต้องใช้ขับสี่ครับ อ้าวเดินหน้าแล้วก็ถอยเลย อือหือทั้งสูงทั้งใหญ่ครับดูสิฮะโฟวิล ตะกุยสี่ล้อเลยครับ เพื่อนๆคงจะได้เห็นพละกำลังของโฟวิลแล้วใช่ไหมฮะ คันนี้ช่างอ้วนครับอือหือสุดอีกหนึ่งคันครับ อ้าวเรียบร้อย อ้าวเดี๋ยวเรามาชมคันต่อไปนะครับ เอาเรามาชมเสือขาวกันต่อครับ เอาเสือขาวถอยครับถอย โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูพละกำลังของเสือขาวกันบ้างครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาอีกหนึ่งคันเหมือนกันครับ เสือขาวครับคันนี้ คนในวงการเขารู้จักกันดีครับ อ้าว แมคโครก็เอื้อมใส่นิดนึงนะฮะโอ้โหทาง เดี๋ยวเรามาดูครับรอชมกันนะฮะว่า คันนี้ออกตัวนั้นเสียงจะลั่นขนาดไหนนะครับ กระบะข้างเป็นเลสแล้วครับสวยงามเลยครับ นะครับน่าน่าจะเหลืออีกหนึ่งมุ้งกีครับเดี๋ยวเรามารอชมกันครับมาดูพละกำลังของเสือขาวกันบ้างครับ โอ้โหสูงใหญ่จริงๆครับคันนี้ครับเสียงก็ลั่นด้วยมา เรารอชมกันครับ อ้าวเหลืออีกหนึ่งมุงกีครับยังไม่พอครับ ขออีกหนึ่งบุงกี อ้าวจะพอหรือยังอ้าวพอน่าจะพอแล้วครับปีดครับไมโครบีบแกปีดแล้วครับเสือขาวลุย เสือขาวลุย โอ้ย พละกำลังไม่ดีนี่ไปไม่ได้นะครับดูนะฮะ พละกำลังต้องดีครับโอ้โหสุดจริงๆ นี่ โอ้ย ออกตัวในเสียงลั่นเลยครับ สุดๆครับ เอาเรามาชมช่างอ้วนกันต่อครับ ช่างอ้วนถอยแล้วครับถอยแล้วครับ เปลี่ยนเลนบ้างครับเปลี่ยนเลนบ้าง ถึงที่แล้วก็ดำเลยครับดำเลย อือหือทางสุดยอดเลยวันนี้ โอ้โหดูทางดิครับ สุดจริงๆครับวันนี้ครับดูครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห แทบจะดิฟเลยครับดูดิครับ โอ้โห สุดจริงๆนะฮะเวียนรอบเลยครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะ ขึ้นทางด้านนี้บ้างนะครับเปลี่ยนเลนบ้างอ่า <laughs> สุดยอด เปลี่ยนเลนบ้างครับเปลี่ยนเลนบ้างครับ อ้าวพอไหม เปลี่ยนเลนบ้างครับเปลี่ยนเลนบ้าง อ้าวออกตัวได้ครับ มาอีกแล้ว มามาครับมา โอ้โห ฟังเสียงเลยครับ เสียงรั่นจริงๆอ้าวตอนนี้เปลี่ยนเลนใหม่ครับหาเลนใหม่บ้างแล้วครับ เลนเก่าสู้ไม่ไหวแล้วครับ ทางมันลื่นทางมันลื่น อ๋อ ดำเลยครับดำเลย ค่อยๆเทครับเนิบๆครับ โอเค โอเค อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เบี่ยงเลนครับเบี่ยงเลนครับ โฟวิลครับโอ้โห ดูทางสิครับไม่ธรรมดาเลยฮะเห็นไหมฮะ เอาอืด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  <laughs> โฟวิล โอ้โห ทางสุดยอดจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมเสือขาวกันบ้างครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ คันนี้โตโยต้าโฟวิล เสือขาวครับคันนี้ครับโอ้โห ฉายาเขาเสือขาวนะครับคันนี้นะฮะ เอาออกตัวได้ เต็มแล้วออกตัวได้ เอ้ เต็มไปแล้วนะครับหนึ่งคันครับออกตัวเลย เอา ประมาณห้าสิบเมตรครับวิ่งใกล้ๆครับ เอาได้ที่แล้วก็ถอยหลังแล้วก็เทเลย เทเลยครับเทเลย โอเค ดำเลยครับดำเลย ดำได้สบายครับยกดับได้สบาย เรียบร้อย นี่เรียบร้อยครับโอ้โหดูทางเลยฮะ สุดๆเลยครับ อ่าวันนี้พา เอฟ ซี มาดูรถแมคโครตักดินใส่รถดั้มกันครับ แล้วก็พาชมรถดั้มโฟวิลกันด้วยนะฮะ พามาชมพละกำลังของโฟวิลกันหน่อย ดูล้อดิครับโอ้โหเปิดปากมอมแมมไปหมดเลยครับดูดิฮะ สายลุยครับสายลุย งานนี้ต้องบอกว่าลุยกันสุดๆเลยฮะดูดิฮะ โอ้โห สุดยอด เอาละครับนะฮะพา เอฟ ซี มาชมครับแมคโครตักดินใส่รถดั้ม แมคโครก็เอาดินจากร่องนะครับใส่รถดั้มนะฮะ แล้วก็ให้รถดั้มเอาไปเทนะครับ ตอนเด็กๆนี่อู้ชอบดูจริงๆครับ มีรถแมคโครเขาขุดอยู่ที่ไหนนี่ชอบไปนั่งดูนะฮะ มีใครหลายคนก็เป็นเหมือนผมใช่ไหมครับ <laughs> ชอบดูรถดั้มชอบดูรถแมคโครครับ แมคโครเขาก็ตักนะฮะรถดั้มเขาก็ยกดั้มกันไปนะฮะนั่งดูกันได้ทั้งวันครับนั่งดูจนอดกินข้าวครับ โตโยต้าโฟวิล คันนี้รถช่างอ้วนครับสุดยอดอีกหนึ่งคันนะฮะรถหล่อแห่งวงการโด โตโยต้านี่หล่อจริงๆ เอาพร้อมแล้วออกตัวได้ ออกตัวเลยออกตัวเลย เสียงลั่นจริงๆครับคันนี้ครับ เสียงวีดเลยครับดูเลยครับโอ้โห เอา เอายาวไปยาวไป ยาวเลยครับยาวเลยยาวเลย วิ่งใกล้ๆครับไม่ต้องปลดโฟเลยครับใส่โฟกันยาวเลยครับ เดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง นี่ครับดูครับนี่ โอ้โห รถแต่ละคันแต่ละคันบึกบึนมากๆครับให้เพื่อนๆดูครับ ช่างอ้วนก็ยกดั้มแล้วครับ นี่ เทเสร็จก็มาเอากันต่อเลยครับ แมคโครก็ตักเรื่อยๆครับตักเรื่อยๆ ตักทั้งวันครับ ฝาก เอฟ ซี รุ่นจิ๋วนะฮะกดไลค์หน้าเพจให้ด้วยนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเลยกดไลค์หน้าเพจให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูรถแมคโครขุดร่องแล้วก็ นำดินขึ้นรถดั้มนะครับ รถดั้มมีสองคันครับ รถนาตีหนึ่งคันครับ ฉายาเสือขาวครับคันนี้ครับ แล้วก็รถช่างอ้วนอีกหนึ่งคันนะครับ โตโยต้าโฟวินด้วยกันทั้งคู่เลยสุดจัดประหลัดบอก งานนี้โหดเหมือนกันครับ ทางลื่นทางยุบนะฮะ ต้องโฟวินเท่านั้นครับโอ้โห ถ้าไม่โฟวินนี่สู้ไม่ไหวนะฮะ เอาพาเพื่อนๆมาดูชมกันยาวๆนะครับนะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บางท่านก็ชอบดูการทำงานของแมคโครเนาะ ก็ถ่ายให้ดูนะครับถ่ายให้ชมกัน น่าจะถอยหลังอีกนิดนึงครับอีกนิดนึง เอาถอยเอาพอ ครับพอโอเคได้ที่แล้วครับแมคโครก็เวียงดินขึ้นครับ ก็ ขอบคุณนะครับนะฮะขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ อนุญาตให้มาถ่ายคลิปนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ทรัพย์ประเสริฐการโยธา ขอบคุณเฮียตีด้วยครับ ขอบคุณช่างอ้วนด้วยครับ งานขุดงานตักงานดัน งานเทได้หมดเลยครับ ที่นี่จันทบุรีครับ แมคโครคูโบต้า อ้าวเดี๋ยวเต็มแล้วเดี๋ยวเรามาดูพละกำลังของเสือขาวกันครับ ทางตรงนี้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับเพราะว่าเปลี่ยนเลนแล้วครับเลนนี้จะวิ่งได้สบายหน่อยหนึ่งนะครับนี่ฮะ บวกกับถ้าฝนไม่ตกก็สบายแต่ถ้าเกิดฝนตกนี่โหงานเข้าแน่นอนครับทางลื่นครับ ดูกันยาวๆครับดูกันเพลินๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เอฟ ซี เอาเต็มหรือยัง เอายังไม่เต็มครับยังไม่เต็ม ขออีกหนึ่งบุ้งกีครับ มาแล้วครับอีกหนึ่งบุ้งกีน่าจะเต็มแล้วครับ เอาปีดครับเต็มแล้วออกตัวได้ ลุย ลุยเลย ไม่ ไม่ โอ้โห พละกำลังต้องดีนะครับรถดั้มครับพละกำลังต้องดี อ้าวเดินหน้าแล้วก็ถอยให้ได้ที่แล้วก็ดั้มเลย อ้าวคันต่อไปมาครับช่างอ้วนครับ มาเลยมาเลยยาวเลยยาวเลยยาวเลย เดินหน้าแล้วก็ถอยนิดนึง เอายังไงดีครับ ตำแหน่งตรงไหนดีครับ ไมโครก็คุยเขี่ยดินก่อนครับทำที่ยืนให้มั่นๆก่อนครับ เตรียมแล้วครับเตรียมออกตัวแล้วครับ โตโยต้าโฟวิน รถดั้มนี่สูงใหญ่มากเลยนะฮะ ยางที่ใช้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอตวินหลินหลงครับ หลินหลงยางหลินหลงครับ อ้าวออกตัวได้เลย ออกตัวได้ สี่ล้อครับขับเคลื่อนสี่ล้อ เอาเอาเอา เอา เอา โอ้โห ดูเลยครับ อ๋อ ไปกันแบบอืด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 เลยครับ